วันนี้วันอะไรอ่ะ ทุกคนหายไปไหนกัน วันนี้วันศุกร์ใครๆก็ไปสาดความสุขกันที่ม่วนกั๋นหน้ากาด ส.บ.ม. Friday Songkran Festival มหาสุขสนุกสาดวันศุกร์ที่เปียกปอนความสนุกศุกร์ที่ 13-15 เมษายนนี้ ชุ่มฉ่ำความสุขกับศิลปินสุดฮอต Jetset'er Tattoo Colour Crescendo 25 Hours Good Morning The Bottom Blues Zeal Soulda Paradox หน้าอุทยานการค้ากาดสวนแก้ว จังหวัดเชียงใหม่ มหาสุขสนุกสาดพลาดไม่ได้ เตรียมกระหน่ำความสุขกันขนาดนี้เพื่องานม่วนกั๋นหน้ากาดกับ ส.บ.ม. Friday Songkran Festival 2012 มหาสุขสนุกสาด 13-15 เมษายนนี้ หน้าอุทยานการค้ากาดสวนแก้ว จังหวัดเชียงใหม่